มาครับเพื่อนๆน้องๆมาลองช้อนปลากัดเทสหมายในบ่อร้างที่น้ำกำลังจะแห้งกันดีกว่า มาครับเพื่อนๆปกติแล้วปลากัดลูกทุ่งตามธรรมชาตินะครับเขาจะอาศัยอยู่ตามริมนะตามใบไม้อ่าหมายหมายแบบเนี้ยเป็นหมายที่สวยเลยนะครับน้ำไม่แห้งนะครับแล้วก็มีใบไม้ปกคลุมเยอะเป็นที่หลบซ่อนของปลากัดได้เป็นอย่างดีมาครับเดี๋ยวมาลองช้อนครั้งแรกกันดูซิว่าจะได้ปลาไหมมา นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไงตัวแรก โอ้ยสองตัวเลยเว้ยเออ นี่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  นี่ นี่ไง นี่ไงสองตัวเลย กี่ตัวไม่รู้โอ้ยสามตัวเลยนี่นี่ นี่นี่ นี่นี่สามตัวเลย โอ้ยโอ้ยนี่เห็นไหมสามตัวเลยไหม หาอะไรมาใส่ก่อนแป๊บนึงนะหาไปก่อน นี่ตัวแรก ช้อนตัวแรกก่อน นี่ตัวแรกนะ ใหญ่ด้วยตัวนี้ นี่เป็นไง นี่เป็นไงใหญ่ด้วย เห็นปะ อ่ะใส่ไป ไปไหนแล้วไปไหนแล้วพี่เจมิน
ไม่ทันดูอะ
โดดลงไปไหนแล้ว
สงสัย
เรียบร้อยเลย โดดนะโดดหายไปแล้ว ดูก่อนโดดไปไหนนะวันนี้นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่ โอ้ยหอยก็เยอะ
โอ้
อืม
อ้าวนั่นไง
ไปไหน
นี่นี่
ไหนวะ
นี่
อ๋อนี่ อืมโอ้
เอ้า
หายไปไหนเลย ถ่ายดิ
ใครเยอะน่ะ
นี่ก็ได้ จะดิ้นทำไม เออมึงอะ สามตัว ไปลองอีกสักรอบนึงอีกสักรอบนึง หมายนี้น่าจะเด็ดนะมาสักรอบนึง อ่ะ เมื่อกี้ฝั่งนี้แล้วใช่ไหมฝั่งนี้แล้วเดี๋ยวเอาฝั่งนี้